ความขัดแย้ง ความขัดแย้ง มาตรการ มาตรการ ความเสียหาย ความเสียหาย ตรวจสอบ ตรวจสอบ ยืนยัน ยืนยัน แถลงข่าว แถลงข่าว ผลกระทบ ผลกระทบ สถานการณ์ สถานการณ์ ความปลอดภัย ความปลอดภัย สั่งการ สั่งการ เร่งด่วน เร่งด่วน รายได้ รายได้ ค่าครองชีพ ค่าครองชีพ ราคาสินค้า ราคาสินค้า การลงทุน การลงทุน สิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อม มลพิษ มลพิษ ภาวะโลกร้อน ภาวะโลกร้อน สภาพอากาศ สภาพอากาศ เศรษฐกิจโลก เศรษฐกิจโลก ความขัดแย้ง ความขัดแย้ง มาตรการ มาตรการ ความเสียหาย ความเสียหาย ตรวจสอบ ตรวจสอบ ยืนยัน ยืนยัน แถลงข่าว แถลงข่าว ผลกระทบ ผลกระทบ สถานการณ์ สถานการณ์ ความปลอดภัย ความปลอดภัย สั่งการ สั่งการ เร่งด่วน เร่งด่วน รายได้ รายได้ ค่าครองชีพ ค่าครองชีพ ราคาสินค้า ราคาสินค้า การลงทุน การลงทุน สิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อม มลพิษ มลพิษ ภาวะโลกร้อน ภาวะโลกร้อน สภาพอากาศ สภาพอากาศ เศรษฐกิจโลก เศรษฐกิจโลก ความขัดแย้ง ความขัดแย้ง มาตรการ มาตรการ ความเสียหาย ความเสียหาย ตรวจสอบ ตรวจสอบ ยืนยัน ยืนยัน แถลงข่าว แถลงข่าว ผลกระทบ ผลกระทบ สถานการณ์ สถานการณ์ ความปลอดภัย ความปลอดภัย สั่งการ สั่งการ เร่งด่วน เร่งด่วน รายได้ รายได้ ค่าครองชีพ ค่าครองชีพ ราคาสินค้า ราคาสินค้า การลงทุน การลงทุน สิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อม มลพิษ มลพิษ ภาวะโลกร้อน ภาวะโลกร้อน สภาพอากาศ สภาพอากาศ เศรษฐกิจโลก เศรษฐกิจโลก ความขัดแย้ง ความขัดแย้ง มาตรการ มาตรการ ความเสียหาย ความเสียหาย ตรวจสอบ ตรวจสอบ ยืนยัน ยืนยัน แถลงข่าว แถลงข่าว ผลกระทบ ผลกระทบ สถานการณ์ สถานการณ์ ความปลอดภัย ความปลอดภัย สั่งการ สั่งการ เร่งด่วน เร่งด่วน รายได้ รายได้ ค่าครองชีพ ค่าครองชีพ ราคาสินค้า ราคาสินค้า การลงทุน การลงทุน สิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อม มลพิษ มลพิษ ภาวะโลกร้อน ภาวะโลกร้อน สภาพอากาศ สภาพอากาศ เศรษฐกิจโลก เศรษฐกิจโลก